<laughs> ไอ้นี่พี่ดีแกล้งเหรอลูก โอ้ยพี่ตีเล่นด้วยนะ ไอ้ขุดให้กว้างๆให้มันนั่งเอาพาแช่ลงในหลุมเลย <laughs> พี่ตีต้องกระแทกให้มันแน่นก่อนไม่งั้นมันไม่ออกหรอก
น้องมันเติมน้ำเข้าไปแล้ว
มันไม่ออก ถ้าเราจะทำมันอะมันต้อง ให้มันแน่นๆแล้วก็ แต่แป๊บนึงมันไม่ออกลูกเลยแป๊บเดียว ให้น้องไปตักน้ำเลย ไปเร็วๆ
แดดแรงมากเลยเนี่ย
แดดแรงเพราะพี่ก็ไม่ต้องเล่นเนี่ยพี่ก็ไปที่อื่นดิ เราจะเข้าไปกับเขาหรือเปล่า
เอ้า
ฮะ
แตกเลยเหรอ
แตกเลยเหรอ นี่ไปตักแรงไปเปล่า
พูดไหนมันก็แตกแล้วอ่ะ
ถ้าแตกก็ช่างมัน ถ้าแตกก็
ไปแล้ว
ไปเล่นน้ำเลยไปป๋ามาดิไปล้างของเล่นน้องให้เก็บน้องให้หมดเลย เอา
ยังขุดได้เลย
ไปล้างให้ของน้องให้หมดเลย
หมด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 
ไปล้างก่อน ล้างแป๊บนึงลูกมันร้อนแล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปต่อ
ร้อนร้อน
เร็วๆ
ร้อนร้อน
เอาไปล้างก่อนลูก ล้างเอาไปล้างก่อน ไป เร็วๆเร็วเร็วเร็วเอานี่ไปล้างด้วยเอาไปล้างก่อนไปล้างให้สะอาดสะอาดไปล้างก่อน ล้างแล้วก็เก็บด้วย แดดร้อนมากแล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อ เร็ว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 